กลับเข้ามาค่ะคุณผู้ชมคะสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะสำหรับในช่วงเบรกนี้นะคะ ก็จะมาพูดคุยข้อความนะคะที่คุณผู้ชมนั้นได้มาฝากไว้ในทางแฟนเพจของรายการนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมาตอบให้ตอนนี้นะคะ พากันเปิดคนละเครื่องเลยเพราะว่า ข้อความนั้นเยอะมากจริงๆนะคะอาจารย์ก็จะพยายามเคลียร์ให้กับทุกคนเลยนะคะ
ครับ
ที่ส่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อความหรือว่าจะเป็นทั้งรูปภาพ
อ่า ครับ
นะคะอ่ะเอาเป็นว่าในตอนนี้คุณผู้ชมก็ยังสามารถส่งข้อความมาได้นะคะที่ 4230777 ค่ะ อยากจะพูดคุยกับอาจารย์เรื่องอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ ผ่านทาง SMS ของเรานะคะ ส่วนใครที่อยากจะส่งข้อความมาอวยพรก็ยินดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้าไปอวยพรในแฟนเพจของเราก็ขอบพระคุณมากด้วยเช่นกันนะคะอ่ะมากันที่นะคะข้อความแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม
อาจารย์ คุณตันติกรเกต
อ่า
ภูงา โอ้โห
คุณตันติกรเนี่ยก็จะส่งมาเยอะมากครับมีทั้งสมเด็จ100 ปี
มีหลวงพ่อเงินด้วย
มีทั้งวัดเกตชัยโยแล้วก็มีซุ้มกอ มีนางพญามีพระรอด พวกนี้เป็นพระเกจินะครับเป็นพระย้อนยุคทั่วไปครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนี่เป็นรุ่นหลังทั้งคู่เลยนะครับของคุณอะไรนะตันติกรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพด้วยจังอ่ะ
แม่จริงๆอยากจะให้ดูภาพด้วยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจะได้ดูด้วยว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมของเราเป็นย้อนยุคยังไงอะไรคือย้อนยุคนะคะหรือว่า
ครับ
ที่ส่งมาเป็น แท้ไม่แท้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะคุณผู้ชมจะได้ศึกษาตรงนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
อืม ครับนี่มา
อ่ะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ อ่า
ภาพใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ภาพใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวลองจิ้มดูก่อนวันนี้สัญญาณเน็ตค่อนข้างมีปัญหานิดนึง นะ ได้ ครับ ก็จะส่งมาเนี่ยคุณของคุณอันนี้เป็นของคุณตันติกร
อันนี้เป็นพระสมเด็จอะไรอะคะ
<coughs> อันนี้ถ้ามองเผินๆลักษณะคล้ายๆ100 ปีนะครับ
อื
พวกนี้เป็นพระเกจิซึ่งเราไม่ทราบวัดที่แน่นอนอันนี้เป็นวัดเกตวัดเกตไม่แท้ครับ
ม
ซุ้มกอนี่ก็เป็นพระเกจิที่ทำเลียนแบบ ทำย้อนยุคทำอะไรเงี้ยเขาอาจจะเอาไปแจกที่วัดเขาอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ไม่ถึงยุคนะเป็นพระยุคใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นของคุณตันติกรครับ ส่วนของคุณตันติกรเนี่ยจะมีหลวงพ่อเงินอีก2 องค์ นี่อันนี้ก็รุ่นหลังทั้งคู่เลย
อืม
ครับเป็นรุ่นหลังทั้งคู่เลยอันนี้ยังไม่มีราคายังไม่มีสนนราคา
รุ่นหลังนี้คือสร้างไม่ทันหลวงพ่อ
ไม่ทันครับอันนี้เป็นรุ่นหลังน่าจะประมาณสัก10 กว่าปีนี่เอง
อ๋อ
ใต้ฐานก็จะน่าจะมีตัวนี้น่าจะมีตัวอุดน่าจะเป็นตัวอุหรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ครับ ทีนี้ไปดูท่านอื่นครับ
อ่ะ
ต่อ
มานะคะ
มาชื่ออะไรครับ
ต่อมาค่ะเดี๋ยวนะไล่ไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
<coughs> ใช่ครับใช่ครับ
ไหนอาจารย์เปิดคนไหนดูว่าตรงกันหรือเปล่า
นี่ ตรงครับตรง
อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเหรียญพ่อแช่ม ครับอันนี้สนใจอยากจะดูตัวจริงนะครับองค์นี้มีโอกาสแท้สูงมากดูจากรูปดูจากอะไรอย่างเงี้ยผิวพรรณวรรณะน่าจะแท้ อันนี้เป็นบล็อกหูเดียวหรือสองหูเนี่ยน่าจะเป็นบล็อกหูเดียวนะ ครับยังไงลองเอามาดูที่ร้านหน่อยอันนี้เป็นของคุณอะไรเนี่ยสามารถเหรอ
นะคะใช่ใช่คุณสามารถค่ะ
สามารถ ครับของคุณสามารถเนี่ยโอกาสแท้สูงมากเลยพระองค์นี้ครับดูแล้วอย่างเงี้ยน่าจะแท้
เดี๋ยวนะ
ดูจากรูปนะครับ ยังไงลองเอาตัวจริงมาดูที่ร้านดีกว่าจะได้ความชัดเจนมากกว่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็ให้คุณผู้ชมนะคะไปที่ร้านอาจารย์ได้นะคะที่
ครับ
ร้านเหนือดวงที่พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนั่นเองค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือของ คุณพี่สามารถก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อยากดูตัวจริง
ใช่ใช่ ผมว่าน่าจะน่าจะดีนะน่าจะแท้ด้วยซ้ำไป
อ่ะ ยังไงก็ขอให้ไปดูรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นมุมข้างมุมท้ายมุมเหลี่ยมอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปดูที่ร้านไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ อืมฮึ ใช่ครับ
นะคะอ่ะ ไม่ขึ้นอาจารย์ถ้างั้นขอ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อนุญาตเปลี่ยนตัวเล็กค่ะตัวเล็กมาแล้วอันนี้เจ้าของชื่อนะคะเฟซ
อ่า
อันนี้ส่งมาทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ครับมาทีนี้มาถึง
มาที่บอลพี่บอลค่ะบอลทองเจือ
เป็นอะไรกับคุณพีททองเจือ
อาจารย์ทันไหม
มาดูปู่ทิมองค์นี้ก่อนครับ
อ้าว อันนี้ไม่ตรงกันเหรอคะอาจารย์
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ของคุณอะไรเอ่ย
ของคุณอะไรคะ
ไม่ทราบราคาซื้อขายเท่าไหร่อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมถ้าแท้ก็แสนกว่าบาทนะครับเป็นรูปหล่อไตรมาส
อืม
ถ้าแท้นะ
ค่ะ
ยังไงต้องเอาตัวจริงมาดูครับองค์นี้
จริงๆต้องดูใต้ฐานด้วยปะคะอาจารย์ถ้าเกิดเป็นองค์ลอยแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ต้องดูใต้ฐานใช่ครับอันนี้เขาส่งมา
ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย จีราอะไรจีราเดชเหรอ
จิ ใช่จิรเดช
ใช่ไหม
อ้าวแล้วอ๋อแสดงว่าห้องหนูที่เมื่อกี้ไม่ขึ้นรูป
คุณจีราเดชนะ ยังไงลองเอาตัวจริงมาดูแล้วกัน
ค่ะ
อีกหนึ่งท่านครับ
อ่ะ มาที่พี่ตัวเล็กสวัสดีเฉยๆ
คุณตัวเล็กสวัสดีเฉยๆนะ
ใช่ค่ะมาพี่บอลทองเจือนะคะ
ต่อมาอีก อันนี้คุณบอลทองเจือใช่ไหม
อันนี้ส่งมาเป็นเหรียญ
ทรงผนวด
ทรงผนวดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะรัชกาลที่9
อันนี้ น่าจะเป็นทรงผนวด50นะ ดูจากรูปน่าจะแท้
อืม เขาถามว่าช่วยดูให้หน่อยครับพอเล่นกันหรือเปล่าครับ
เล่นครับเล่นครับถ้าเป็นทองคำเนี่ยก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทแต่ถ้าเป็นทองแดงก็1,000พันกว่า แต่ถ้าเป็นเงินก็30,000 40,000อันนี้ทรงผนวด50 ใช่ครับทรงผนวด50
โอเค
คุณบอลทองเจือทีนี้ไปดูอีกหนึ่งท่านครับ
ค่ะคุณชามนนะคะอันนี้คือเขาส่งข้อความมาด้วยจ้าแล้วก็ส่งพระมาด้วยนะคะซึ่ง
ครับ
ส่งข้อความมาบอกว่าพอดีเข้าชมรายการครับเพิ่งรู้ว่าพระดีราคาโดนเพิ่งดูจบเมื่อสักครู่นี้เองออกอากาศไป8กันยาโอ้โห
ครับ อือฮึ
หลวงพ่อไปผมเห็นแล้วมอง ข้าม
อืม
ในใจตำหนิพระอะไร
ครับ
สร้างมาได้คือไม่ทราบกันไม่ทราบการเป็นมาเลยหาชมรายการตามหลักเหรียญที่ระบุมาในนี้อ๋ออันนี้คือพี่เขาเอาหลวงพ่อไปมาให้ดู
อือฮึ ได้อันนี้เดี๋ยวไปดูอันนี้ของใครเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์
เดี๋ยวนะอาจารย์เปิดไป
ครับ
ชื่ออะไรคะ
เรียงลงมาเลยครับคุณทิพย์ ต่อจากคุณอะไรทองเจือเนี่ย
นี่ไงพี่บอลแล้วก็มีพี่คนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับใช่แล้ว
นี่ไงของหนูไม่มีอ๋อ
มีทำไมไม่มี
อาจารย์จะดูล่างสุดเลยใช่ไหมคนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
ใช่ครับอันนี้เป็นใช่อันนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ที่เขาส่งมานะ แล้วก็มีพระสมเด็จพระสมเด็จเนี่ยไม่แท้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้างั้นอาจารย์ตอบอันนี้ไปก่อนเลยค่ะว่าสอบถามครับ
อืม
หลวงพ่อเงิน
อือฮึ
พระเจ้าห้าพระองค์เล่นหากันราคาสูงไหมครับ
พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย ถ้าแท้เนี่ยนะ
ค่ะ
2-3 หมื่น
อ่ะ
นะแต่องค์นี้ผมดูแปลกๆตานิดนึงยังไงก็เอาตัวจริงมาดูแล้วกันติดมาดูแล้วกัน
และ โอเค ได้ค่ะ
นะครับ
ไล่ขึ้นไปเลยค่ะอาจารย์ไล่ขึ้นไปก็จะเป็น
อันนี้ เนื้อตะกั่ว บอกเรียนให้ทราบนิดนึงครับเนื้อตะกั่วของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยไม่มี ไม่มีเนื้อตะกั่วอันนี้สมเด็จก็ไม่ได้ทั้งคู่นะครับ
แล้วบนสุดได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ครับนะ
บนสุดหลวงพ่อไปนะ อ่า
ส่วนอันนี้เป็นพระรอดเดี๋ยวนะ พระรอดพระรอดอันนี้สงสัยจะไม่รอดนะครับ ไม่น่ารอดทั้งคู่ครับสมเด็จก็ไม่ได้ครับ อันนี้ของคุณอะไรนะ
อันนี้คุณ
นี่
ชามน
ใช่ไหมจากวังสะพุงเนี่ย
ใช่
ครับอันนี้ยังไงเดี๋ยวผมตอบให้แล้วเรียบร้อยมาไป
อ่ะ ต่อไปค่ะ
ดูท่านต่อไปเลยครับ
คุณรัฐภูมิโพสุวรรณ
รัฐภูมิโพสุวรรณอันนี้ส่งมา
โอ้ยส่งเยอะมาก
เป็นเหรียญ วัดบ้านแหลม ค่ะ วัด บ้านแหลมเดี๋ยวมาดูด้านข้างอันนี้ขอกระบอกเดี๋ยวนะ
ด้านหลังเขียน หนูไม่สามารถเปิดได้เลย
อันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคครับ
ค่ะ
เป็นเหรียญย้อนยุคนะ
แล้ว
ยังไม่มีราคาถ้าเป็นรุ่นแรกในเรือนแสนอยู่แล้วอันนี้เป็นรุ่นแรก
ถัด อ๋ออันนี้คือย้อนยุค
นะเป็นรุ่นแรก ใช่ครับใช่ครับ แม่มีเฉพาะบ้านแหลมไหนมีอย่างอื่นอีกไหม อ๋อมีหลวงพ่อพวงหนองกระโดนอันนี้ไม่แท้นะครับของแท้ต้องเป็นข้างเลื่อย
มี
นะ นี่คนละหน้าเลยไม่ได้อันนี้ไม่แท้ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาใช่ไหมครับ นี่ดูจากพิมพ์ไม่น่าจะแท้นะ ฮะ ดูจากพิมพ์ไม่น่าแท้ครับ ส่วนสี่เหลี่ยมองค์นี้นี่องค์นี้นี่มองไม่ออกว่าเป็นพระอะไร นะ ปิดตาปิดตาหมดเลย
ใช่ด้านบนพระปิดตาหมดเลยค่ะ
นะครับ ดูจากรูปไม่น่าจะแท้นะครับยังไงลองเอาตัวจริงมาดูแล้วกันครับ
ถ้าเกิดเข้ามาในกรุงเทพเนาะ
ใช
นะคะก็
่ใช่
อ่า
แต่อย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดเลยไม่แท้
ค่ะ
นะครับ เรียนให้ทราบนิดนึงพวกวัดหนังวัดทองเนี่ยไม่มีเนื้อทองเหลืองไม่มีเนื้อทองแดงนะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์แล้วนี่คือถ้าเกิดเป็นของแท้นี่คือพระที่จังหวัดที่วัดไหนคะพระปิตา
พระปิดตานี่ก็เป็นสายชลบุรีครับพวกปู่แก้วพวกอะไรอย่างเงี้ยปู่แก้วปู่จีนอะไรแต่ผมดูไม่น่าดี
อ๋อ อืม
ท่านต่อไปครับ
มาที่ปริญญาค่ะสาวสวยของเรา
คุณปริญญาอันนี้เป็นรูป
<laughs> อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ไล่ไล่ขึ้นไปเลยเนาะโอเคค่ะขอให้ดูให้หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นรูปหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินของคุณชื่ออะไรนะปริญญา
อืม ปริญญา
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ยังไม่มีสนนราคาค่างวดเท่าไหร่
เอ๊ะหนูไม่เคยเห็นหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยอะอาจารย์
เป็นรุ่นหลังๆเนี่ยครับคุณทิพย์ไม่กี่ปี5 ปี10 ปีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ยังอยู่หลักร้อยอยู่เลย
อ๋อ
เพราะว่าทางวัดเขาเนี่ยจะออกทุกปีทุกปี แล้วก็มีจตุคามด้วย
กระแสจตุคามแต่ก่อนนี้ดังแบบอื้อหือดังมากเลยนะคะ
ไหนผมดูจตุคามก่อน จตุคาม แวบ สมเด็จไม่แท้นะครับ ส่วนเหรียญ100 ปีอาจารย์มั่นเนี่ย อันนี้ต้องดูตัวจริงแต่ดูจากรูปไม่น่าแท้ เพราะว่าเหรียญพวกนี้คมมาก อันนี้ดูเผินๆเนี่ยดูตื้นเบลอ
ค่ะ
จตุคามไม่แท้แล้วครับจตุคามนะ ส่วนอันนี้มองไม่ออก เป็นอะไรอ่ะเป็นหน้าเกี้ยวหรือเป็นอะไร อันนี้หลวงพ่อคูณ
ใช่ใช่เป็น
หลวงพ่อคูณก็ไม่แท้
หน้าเลย
อันนี้หลวงปู่อะไรเอ่ย ปู่สุข ปู่สุขอันนี้เป็นย้อนยุคนะครับเป็นยุคหลังแล้วครับ
อ่า
นะก็ผ่านไป
อันนี้ส่งมาจากนครราชสีมานะคะ
ส่งมาจากโคราชนะไปดูท่านต่อไปครับ
ใช่อันนี้อาจารย์ดูหมดแล้วเนาะ โอเค
อันนี้มาแล้วดาราหน้ากล้อง
นี่คนนี้
อันนี้ที่อาจารย์ลักษณ์พูดถึงบ่อยๆครับเหรียญแบบนี้เนี่ย
คุณ อนุชา
ด้านหนึ่งเป็นกรมหลวงชุมพร
อ่า
อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่สุขวัดป่าอู่ทองปากคลองมะขามเท่าเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับว่าเหรียญสองรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้ ไม่มีแท้เลย
ก็คือไม่มีสร้างว่าด้านหน้าเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
สม
ไม่มีครับไม่มีแบบนี้ของเขานี่จะมีเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่านั้น
ค่ะ และด้านหน้าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเสด็จเตี่ยก็คือเป็นเสด็จเตี่ยไปเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ศุขก็คือหลวงปู่ศุขไปเลย
ใช
ไม่มีหน้าหลังมาผสมกัน
่ อ่า
อ่า
ผ่านไป
อ่ะแล้วเหรียญกรมหลวงชุมพรนี่คือ
ต้องเป็นเหรียญห้าเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ
อ๋อ
ที่ระลึกในคราวท้องพระเมรุตอนพระราชทานเพลิงศพ
โอ เคค่ะมาต่อกันที่ข้อความใน inbox ต่อไปคุณดีๆค่ะ
อันนี้ไม่มีรูปนะ
อ๋ออันนี้คุณดีๆเขาถามว่ารับเช่าพระไหม
ข้อความทักทาย รับสิครับ
<laughs>
มันเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วรับเช่าพระเนี่ย
อ่าอาจารย์ครับช่วยเอาพระกรุ อะไรอ่ะ พระกรุอ่ะ
ช่วยเอาอ๋อครูสลอดมาออกรายการด้วยได้เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะนำครูสลอดมาครูสลอดนั่นก็เป็นพิมพ์ที่ล้อหลวงพ่อปานแต่ว่าเนื้อหนังมังสาเขาเนี่ยหลวงพ่อปานจะเป็นเนื้อดินใช่ไหมแต่ครูสลอดเนี่ยจะเป็นเนื้อผงและลงกรุ
อืม
ครับก็จะเป็นเนื้อสีขาว เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจัดให้
มาข้อความ มาข้อความนี้นะคะอันนี้ส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านหนูอ่านออกนะอาจารย์ พานบอ
อัน
ข้างล่าง
นี้ อ้าว อ่างทองอันนี้เป็นวัดเกตครับ วัดเกตชัยโยเป็นรุ่นใหม่แท้แน่นอนครับ สนนราคาก็ยังอยู่หลักร้อย อันนี้ส่งมาจากไหนอ่ะฝั่งลาวเหรอ
ใช่ค่ะนามสกุลอิสหะค่ะ
อ๋อครับครับอันนี้เป็นวัดเกตแต่เป็นรุ่นหลังนะแท้แน่นอนสบายใจได้ ครับส่วนอันนี้เป็นชินราชอันนี้ไม่แท้ครับ อันนี้จินตนาการขึ้นมาเองแล้วก็พวกผีสนามทำขายกัน
อืม อ่ะมาต่อกันที่คุณตรีเพชรบูรณ์นะคะ
คุณตรีเพชรบูรณ์ส่งรูปนางมาผมว่าองค์นี้ไม่น่าจะแท้นะ
อันนี้พระอะไรนะคะอาจารย์
เป็นนางพญาครับ
โอ้
คุณตรีเพชรบูรณ์อันนี้ส่งมาในเพจเราตอบให้แล้วครับไปดูท่านต่อไปครับ
ท่านต่อไป PPW นี่สวัสดีครับผมอยากได้เหรียญ1 บาทรัชกาลที่9พระเศียรเอียง
พระเศียรตรง
พระเศียรตรงพระเศียรเล็กปี2525สวยๆทางร้านพอมีไหมครับอยากทราบราคาหน่อยครับขอบคุณครับ
อันนี้ทางร้านไม่มีนะแต่ว่าถ้าไปที่บนพันทิปเนี่ยน่าจะมี
ค่ะ
ช่วงนี้บนพันทิปรู้สึกว่ารัชกาลที่9รัชกาลที่10เนี่ยเหรียญที่ระลึกเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากครับสอบถามตามร้านชั้นนำได้ทั่วไป
ค่ะ
ครับ
อ่ะมาที่คุณณรงค์กรนะคะ
คุณณรงค์กรใช่ไหม
ใช่มาไล่ขึ้นไปเลยค่ะอาจารย์
แวบสักครู่
ปรากฏว่าเน็ตหนูเร็วกว่าเพราะว่าเป็นเครื่องเล็กนะคะ <laughs> อ่ะ
นะมาละ
มาแล้วค่ะ อาจารย์จะดูจากไหนเอ่ยบนสุด
นรงกรใช่ไหมดูจากบนสุดก่อนนะ
อ่ะบนสุดก่อนเลยค่ะ
บนสุดก่อน อันนี้เป็นพระท่ามะปรางไม่แท้
พระอะไรคะอาจารย์
ท่ามะปรางครับพวกนี้จะเป็นพระกรุแล้วก็ขึ้นหลายกรุอันนี้เป็นพระชัยหลังช้าง เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างจะมีสัญลักษณ์ด้านหลังเนี่ยจะมีตราพปลแล้วก็สกอันนี้แท้นะครับ ตรงนั้นราคาอยู่ที่100 กว่าบาทเพราะว่ามีหลายล้านองค์
อ๋อ
ทำเยอะมากครับแต่พปลจะแพงกว่า
ก็คือพูดง่ายว่า
แพงกว่าสกนิดหนึ่ง
องค์นี้แพงกว่า โอเค
ครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อันนี้เป็นนางเกจินะครับ คุณณรงค์กรใช่ไหม อันนี้เป็นเกจิ ส่วนแช่มช่วง อันนี้หลวงพ่อแช่มอันนี้ไม่น่าแท้ครับ เหรียญนี้ไม่น่าแท้นะ ส่วนอันนี้เป็นพระรอดพระรอดก็ไม่น่าถึงยุคครับ เนี่ยด้านหลังไม่ถูกละ ไปดูท่านต่อไปครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะคุณนิพาพรเกิดภูลค่ะ
คุณนิพาพร อันนี้มีพวกปลกพวกอะไรอย่างนี้นะ ของคุณนิพาพรเดี๋ยวนะเริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยนะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นหลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอันนี้ไม่แท้นะครับ
ค่ะ
รูปแบบแบบนี้ไม่มี อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย ตะแคงข้างให้เราด้วย <laughs> แม่
เดี๋ยวนะถ่ายรูปตะแคงข้างแต่ไม่แกะกรอบด้วยนะ
ถ่ายรูปตะแคงข้างแล้วไม่แกะกรอบด้วยอันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ยนึกไม่ออก ส่วนองค์นี้น่าจะแท้นะครับ นึกไม่ออกจริงๆน่าจะแท้ ส่วนเหรียญ นี้ก็น่าจะแท้นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญย้อนยังไม่มีราคาสมเด็จไม่แท้ ครับ
อ่ะ
สมเด็จไม่แท้
อันนี้พระปิดตาโอ้อาจารย์เนี่ย
อันนี้ปิดตา
อาจารย์ขอหยุดก่อนแป๊บนึงค่ะคือหนูเห็นเยอะมากเลยค่ะอาจารย์เป็นพระปิดตาลักษณะแบบนี้
ปิดตานี่เขาออกกันแทบทุกวัดครับรูปทรงแบบนี้ลักษณะคล้ายๆของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ก็คือจะได้ต้นแบบมาจากหลวงปู่โต๊ะครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้คือเรามีวิธีการแยกยังไงนะคะอาจารย์เพราะว่าคือจะออกเยอะมากแล้วก็คล้ายกัน
จาก ไม่เหมือนครับพิมพ์ด้านหน้าพิมพ์ด้านหน้าเขาลักษณะมีลักษณะรูปพรรณสันฐานคล้ายกันเฉยๆ แต่ไม่เหมือนครับพิมพ์เขาจะผิดเพี้ยนไปหลวงปู่โต๊ะก็อาจจะไม่มีบางพิมพ์อาจจะมีสังกติบางพิมพ์อาจจะไม่มีกำไลมือกำไลเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
คล้ายเฉยๆมองเผินๆน่ะ ครับ แล้วด้านหลังเขาก็จะบอกของหลวงปู่โต๊ะก็จะบอกเลยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีมียันนะนะแล้วก็มียันตัว มียันนะ แล้วก็ด้านหลังยันดวงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะบอกเป็นเอกเทศอันนี้วสทจำไม่ได้ว่าวัดอะไร
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อ่ะโอเคนะคะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะคะอาจารย์คะเดี๋ยว
อือฮึ
ถัดไปนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบให้กับคุณผู้ชมในช่วงเบรกหน้าแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในช่วงนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะพูดคุยนะคะก็สามารถที่จะส่ง
ครับ อือฮึ ใช่
SMS หรือว่ามาฝากข้อความไว้ได้แต่ถ้าเกิดคุณนะคะอยากจะไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งในเทปนี้คุณก็สามารถไปดูได้ผ่านทาง
ครับ อือฮึ
YouTube ของเราเพราะว่าไม่แน่ก็คืออาจารย์เนี่ยจะตอบให้ไปหมดแล้วล่ะใน
ใช่ครับ อ่ะ ก็ปีใหม่เนี่ยเราจะมีวันหยุดอยู่หลายวัน
ค่ะ
2-3 วันแล้วก็จะทยอยตอบใน
อ่า
Facebook ให้แฟนเพจ
ค่ะ
Facebook เนี่ยที่ส่งมาค้างไว้เนี่ยเป็นปีแล้วเพราะบางทีผมไม่มีเวลาเพราะว่าหนึ่งผมมีไลน์เนี่ยสองไลน์มันก็เต็มหมด
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ยังมีทั้งเพจส่วนตัวอีก
ค่ะ
สองสามเพจเนี่ยเราทยอยตอบให้บางทีมันก็ไม่ทันอ่ะเพราะว่างานผมเยอะ
อืม
บางวันมีงานออกแบบพระนู่นนี่นั่นมันมีเยอะอะครับเพราะว่าหลายหน่วยงานหลายองค์กรก็มาให้ช่วยออกแบบให้บ้าง
ค่ะ อืม
อืม
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับในช่วงเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่านะคะ
ครับ
สำหรับในช่วงเบรกนี้ค่ะเราจะต้องไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งอดใจรอแป๊บนึงค่ะ